ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีชาว VALORANT ทุกคนที่กำลังดูอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่วันนี้ผมมีวิธีแบบวิธีนี้เนี่ยไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนยังไม่เคยมีใครทำคลิปแบบนี้หรือเปล่า <laughs> นั่นก็คือวิธีหา skin ฟรีมาใช้โดยแบบไม่ต้องเสียตังค์วิธีนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ทำได้แต่สำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำวิธีนี้กันวิธีผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยจริงๆนะเดี๋ยวลองไปดูในเกมก่อนว่า
Look at me.
คือตอนแรกเนี่ยคือเราเปิดเกมมาคือเราจะแบบนี่คือมันเป็นสูตรแบบไปได้ skin ฟรีเลยนะผมคือมันปลดล็อกคือแต่ต้นแต่มันต้องเล่นเกมนึงก่อนมันต้องทำวิธีนี้ผมอันนี้คือจะเล่น map ไหนก็ได้นะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีเดียวเท่านั้นคือไม่มีขั้นตอนใดๆทั้งสิ้นแต่ต้นเกมเนี่ยมันจะยังไม่ได้ยังทำไม่ได้ครับผมคือต้องเล่นจบเกมหนึ่งก่อนถึงจะหา skin ฟรีๆมาใช้ได้แบบไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับผม เฮ้ยโดนตุ๋ยโดนตุ๋ย
Got them.
วางแทบไปก่อนจังหวะนี้ มีหรือเปล่า โอ้ นะเรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะผมเมื่อกี้คือพลาดไปนิดหนึ่งนะครับผมก็ นี่คุณดูอันนี้คือไม่มี skin นะครับผมเดี๋ยวพอดูมันต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยครับว่าจะได้ skin อะไรนะครับผมสแกนมีไหมเพื่อน มีไหมเพื่อน
Ammunition. Enemy spotted. A.
Placing swarm grenade.
Reloaded.
Swarm grenade out.
ไม่มี มันแอบอยู่เพื่อนมันแอบอยู่
Down.
ระวังหลังเข้าเพื่อน
Reloading.
โอ้โห behind you คือตอนนี้เราต้องรอแบบว่า late game อย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ก็แต้มเราก็นำไปแล้วนะครับผม 2-1 นะครับผมโดยที่ผมยังไม่ทำอะไรเลยผมว่ามันมาตอนเนี้ย ไปปุ๊บไม้นอน ผมมีเสียงขวามือ ผมพีออกไปแล้วก็ เจ็บมาก ผมก็ลืมไปแล้วว่าเล่น Killjoy ไง ผมก็ลืมวิธีการเล่นไปแล้วมันเล่นยังไง แต่เพื่อนไปทางนู้นกันนะครับผม แต่เมื่อกี้ผมยิงไปเจ็บมากผม สัมผัสได้ มาแล้วอยู่ข้างขวา
Enemy spotted. Defender spawn.
One enemy remaining.
สวยมากเพื่อน มีไหม โอเค เกมนี้ชนะ ไปได้ด้วยดี เอาจริงผมลืมไม่ได้คิวจอยเล่นไงอ่ะเล่นแต่ไอโซผมลืมจริง คือมันดักรอใช่ไหม
Suppressed.
โอเคมันน่าจะดัก
Placing swarm grenade.
ช่วยอะไรไหมเนี่ย
Grenade out.
โอเคมันอยู่
Spotted. A.
ระวังหลังเพื่อนด้วยโอเค
Placing swarm grenade. Swarm grenade
หลังเข้าไหมผมว่าหลังเข้าแล้วจังหวะเนี้ย หรือเปล่า เอาเลยเพื่อน
For you. Alarm bot out.
One enemy remaining.
โอเค
Turret out. Reloading.
All missiles away.
มันจะมาทางนี้หรือเปล่านะ <laughs> ผมไม่ใช่ พี่ซ้ายไป เงียบกริบว่ะ ทางนี้มาแน่ สามกระบอก
Reload.
เออ มันน่าจะปิดเข้าทางนี้นะเนี่ยถึงเราจะไม่ได้คิวเกมนี้เนี่ยแต่ ก็ทำไปได้ด้วยดีนะผมแบบมีตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมลืมจริงเล่นไงเนี่ยผมลืมจริงเนี่ยแบบนี้ผมไม่ชินด้วยผมว่าจังหวะเนี้ยหลังเข้า
Reloading. There.
Locating target.
Reload.
โอ้ ตายเฉยเลยโอ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ได้ assist จากเพื่อนอย่างเงี้ยสกอร์เราแบบนะ assist 5แล้วเป็นไงแต่เราไม่เน้น kill ไง เฮ้ย
Grenade is live.
โอ้หลังเข้าหลังเข้าเพื่อน
Standing.
เออไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรเราทำได้ดีแล้วเกมเมื่อกี้ <laughs> จริงทำดีจริงเปล่าวะอุ้ยเพื่อนจะเล่น Op เลยเหรอเพื่อน
Don't hold back.
นายแบบ ดูจากทรงน่าจะเล่น Op ตึงแน่นอนเลยอะใช่ไหม
One by one.
วันวันไปวันเลยเหรอเพื่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเลยเพื่อน
Done. Reloading.
จังหวะนี้เราต้องบุกไปเลยนะเพื่อน เลน่ามา
Cutting their vision.
แต่พอเข้าตรงนี้เหมือนหลังจะเข้าตลอดเลย
Still in sight.
This is how it ends.
Your duty is not over.
หลังเข้านั่นไงผมว่าแล้ว
Placing alarm bot.
โอ้ ทำไม ผมยิงผมไม่ตายเลยอ่ะ เกมนี้เอากูเป็นไก่ใช่ไหมเนี่ยแบบเป็นตัวแจก สวยมากเพื่อน
A.
อุ้ยเอเลยว่ะอุ้ยเราได้ assist อีกแล้วทุกคนเป็นไง เนี่ยผมเล่น Killjoy ผมเน้น assist เป็นไงเพื่อน ตาม่วงเชียว เราต้องบุกไปเลยเพื่อน
Drone going up.
มันเจ็บไหม
Reloading.
แต่เมื่อกี้ผมยิงโดนแน่นอนแบบ 100% เพื่อน spike เพื่อน spike เพื่อนไม่มีใครเอา spike เลยเหรอ
Still in sight.
ลองหลังเข้าเพื่อน โอเคหลังเข้า โอเคเดี๋ยวดักมันให้
Alarm bot out.
บินข้ามเพื่อน โอเคมันนอนไปละ มันนอนไปละ
My territory, my rules! Placing sentry. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
ตรงนี้
Loading.
คือแบบเกมนี้ผมจะไม่ได้คิวเลยใช่ไหม ผมควรวางยังไงจนแมปเนี้ยผมเล่นไม่เป็นอ่ะไม่ค่อยได้เล่นด้วยอ่ะจะไปไหนกันเพื่อน จะไป A โอ้ยผมยิงไม่โดน <laughs> What the fuck อะไรกันวันนี้อะไรกันยิงไม่โดน มาหนึ่งตัวแล้ว มา โอเค มีฝั่งนี้กัน ผมจะรอจังหวะ โอเคไม่มี
One enemy remaining.
โอเคตายหนึ่งตายหนึ่ง
Placing sentry.
30 seconds left.
สวยเพื่อน พวกเรานี่ก็ปวดเหมือนกันนะเนี่ย กันมาฮะมันเผื่อมันเข้ากลางเราก็ยิงมันตรงนี้แฟดมาแน่จังหวะนี้หรือเปล่านี่ไงแฟดเพื่อนตัวเองปังอ้าวยังรอดอยู่ยังรอดอยู่มันจะเงียบเกินไปแล้วนะ กลางเพื่อน กลางเข้าเพื่อนใช่ไหม โอเคเพื่อนยังมีนี่อยู่ โอเค สวยเพื่อน
Reloading.
เข้าเลยจังหวะนี้แหละ วางหลังกูเนี่ย
Alarm bot down.
โอ้โหแฟดเต็มหน้ากูเลย
One enemy remaining.
นี่ครับทุกคนเราได้ skin ฟรีแล้วทุกคนนี่เป็นไง การหา skin ฟรีของผม นี่แหละ มือใหม่ หรือมือ หรือผู้เล่นเก่าก็ทำได้ นี่แบบฟรีโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยแค่คุณพยายามหามัน <laughs> มีแค่นี้เลยคลิปนี้มีแค่นี้เลยจริงๆคุยเรากลับไปช่วยเพื่อนก่อน อ๋อสวยนี่เราก็มี skin ฟรีมาครอบครองในมือของเราแต่เราก็ห้ามตายแค่นั้นเอง
Once more into battle.
จริงๆก็วิธีนี้ก็มันก็อยู่ที่ดวงด้วยว่าจะได้ปืนอะไรนะ <laughs> แบบได้มาฟรีๆเลยจังหวะนี้แบบไม่ต้องเสียตังค์ด้วยแค่คุณเสียเวลากับมันหน่อยนิดนึงไปหมูเฮา มันส่งหมามาแล้วเพื่อน เก็บเลยเพื่อนเอาเลย1 2 3ไป ไม่มีทางสะดวกวางเลยเพื่อน
Placing alarm bot. Placing swarm grenade.
วางเลยเพื่อน
Placing swarm grenade. Spotted.
โอ้โหแฟดอะไรของมึงวะฟินิก ตรงนั้นเพื่อน
Not ready. Barrier created.
สวย โอเค
Last player standing.
เราเสีย skin ไปแล้ว จริงๆผมเล่น Killjoy แบบกากมากไม่ได้เล่นนานแล้วแบบหรือว่าไม่ชินกับแบบนี้ด้วยวะ อุ้ยล้าเราอย่างนี้ต้องเล่นโอดินนี่โอดินผมมี skin นะอันนี้ได้มาฟรี <laughs> อันนี้คือฟรีของจริงอันนี้คือฟรีของจริง แต่จริงเมื่อกี้ก็ฟรีแต่ฟรีต้องใช้เวลาหน่อย มาเพื่อนลาดลาวแล้วรถใส่มันแบบผมเข้ากลางดีกว่าตอนนี้ผมรู้สึกแบบอิวคิวเป็นอย่างมากอะ ผมเล่นเสียง ฮะ อะไรกันวันนี้ bad day มากเลย จะบอกว่า low ก็ไม่ได้ สวยเพื่อนได้ assist อู้ assist ผมล่อไป7แล้วอะเกือบแต่ kill ไม่ขึ้นเลยอะของผมอะ2-1เพื่อนสู้ๆเพื่อนเราอาจจะมีชัยชนะ โอ้ย ได้ทายเพื่อนไม่เป็นไรอย่างน้อยแล้วก็นำอยู่8อะ8-4อะตอนเนี้ย น่าจะทัน เป็นตาที่เรากันมั่งแล้วว่ามันจะพลิกตรงเนี้ยแหละ อันนี้คือผมก็เพิ่งแบบเปิดคอมแล้วก็เข้าเกมมาเลยยังแบบไม่ได้ warm มาเลยก็คือแบบอัดคลิปเลยเพื่อน สัมผัสได้ ว่ามันอยู่ตรงไหนกัน อุ้ยมันกด macro วะ อุ้ยเยอะมาก เยอะมาก
Spike down A.
เยอะมากตรงเนี้ย กูผมสามารถแบบ ตามเราอีกเดี๋ยวครับเฮ้ยติดเฮ้ยโอ้โหมึงจะเบียดกูทำไมวะ
One enemy remaining.
จังหวะนี้ผมปาหมอเรียบร้อยคิวชนะโอ้ยังพูดชื่อไม่จบเลยฆ่าได้ซะก่อนแล้วนี่ครับนี่เราก็ได้ skin ฟรีแบบปืนพกมาอีกหนึ่งอันเป็นไงอันนี้ทำได้ทุกปืนเลยครับผมยกเว้นแค่มีดเท่านั้นเองทำไมกูเกรียนอย่างวะอันนี้ไม่ได้เกรียนนะครับมันเป็นวิธีแบบทางลัดเฉยๆสำหรับคนไม่มีตังค์ครับแต่ถ้ามีตังค์ก็ซื้อดีกว่าครับผมไม่ต้องมาเสียเวลาแบบนี้ <laughs> โอ้ตอนนี้สกอร์ผมแบบ กระลั่วมากอะ B ไหมเพื่อน
Spike down B.
Go to the B เพื่อนตัวนั้นมันชื่ออะไรวะผมก็ไม่รู้ชื่อมันวะพระเจ้าอู้เป็นไงล่ะ <laughs> นินจา มาโผล่มา
One enemy remaining.
เหลือตัวนั้นแล้วล่ะพื้ทุกคน skin ฟรีเป็นไง skin นี้ก็สวยอยู่นะดูดิผมมีเอาจริงนะผมมีทุก skin อะตอนเนี้ยผมทำวิธีนะคือแบบมีทุก skin จริงๆเฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันออกนี่หว่าคืออะไรอะโอ้คิวได้เยอะกว่าผมเลยนะเนี่ยอาจจะน้อยใจไงไม่เพื่อนฆ่าเนี่ยเป็นไงล่ะ <laughs> ว่ารอบนี้มันอาจจะบุก A ผมนักสังหรณ์ เอ้ากลางเหรอ
Need help. Need help.
โอเคเพื่อน มาละ ผมไปออกไปเลยเพื่อน โอ้ กะจะโชว์แบบกระโดดยิงซะหน่อย โอ้
Last player standing.
โดนตุ๋ย เอาจริงไหม แต่แบบสมมุติว่าถ้าผมไม่อ่านไฮไลท์ผมก็ไม่จริงจังอะ <laughs> วัดเลยเพื่อน
Placing alarm bot. Placing sentry.
มันจะเห็นปะวะ
Drone going out.
มันจะมาทางนี้ คือแบบมึงรู้ดีเกินไปละ ดักไหม
Grenade is live.
Spike planted.
มาสิ มาผมได้ skin ฟรีแล้วทุกคน นี่แหละ skin ฟรีของผมวางด้วยเพื่อน3ตัวท้ายเห็นไหม skin ฟรี
Grenade. Bomb grenade out.
มา
Variable removed.
One enemy remaining.
กูเลยเพื่อน
There.
Enemy spotted. A.
กูเลยเพื่อน มาผมเอาจริงละ โอ้เย้ฟูจริงเมื่อกี้พุก จริงวิธีนี้ผมไม่รู้มีใครทำไปยังนะแบบเก็บปืนอะเก็บปืนอะคือมันมีแต่ผมแบบทีคอนเทนต์นี้ได้ไง <laughs> หรือเปล่ามั้ง โอ้โห ระยะเผาขนผมยิงมันไม่ตายเมื่อกี้ โอ้โหอันนี้ตายแล้วของจริง เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมแบบขึ้นมาแบบ7 kill แล้วอะ ดูซิว่าเกมนี้ผมจะแบบจะรอดไหมจะชนะไหมเนี่ย ผมว่าแบบมีสิทธิ์แพ้ มากมายแบบดูทีมมันดิยังเหลือเต็มอะดูดิ แต่น่าจะแบบ
One enemy remaining.
น่าจะกู้ไม่ทันแล้วเพื่อน
Mierda.
เพื่อน เพื่อนเฮ้ยทันเหรอเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อนเรากูทันว่ะมาละ match point แล้ว โดย skin ดั้งเดิมของเราเนี่ยแหละ เพื่อนเดี๋ยวเราจะขอแลก skin เพื่อนอ่ะเราขอแลก skin นะเพื่อนเพื่อนเราขอแลก skin ได้ไหมเพื่อนจริงผมวางไม่ถูกเลยเนี่ยมาเล่นแบบเนี้ย
Placing sentry.
เฮ้ย
Alarm bot out. Found them.
เฮ้ย
Turret destroyed.
โลก ตั้งวันเนี้ย โอเค เข้ามามึงโดนอะ
Spike down A.
5, 1.
Locating targets.
คือมันจะยิง slow ใช่ไหมจังหวะเนี้ย
Cutting their vision.
โอเค
Spike planted.
โอ้โห ทำไมวันนี้กูกากจังวะ
One enemy remaining.
สวยเพื่อนเราชนะแล้วเพื่อน สวยมาก โอ้ชนะโดยแบบโดยที่ผมแบบทำอะไรน้อยมาก
They have no right.
โอ้ยชนะไปได
Defenders win.
้ ด้วยดี โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> จริงๆผมทำมาขำๆนะผมก็จริงๆมันก็ทำได้แหละวิธีนี้แล้วแบบในฟรีเอาจริงๆวิธีนี้คือแบบต้องทำให้เราเก่งขึ้นด้วยนะคือแบบถ้าเราอยากได้ skin แบบที่ผมทำไปคือมันต้องแบบคือต้องยิงแม่นเนื้อแล้วโดน skin เข้ามา <laughs> เอาจริงก็ทำเล่นๆขำๆไม่ต้องดราม่าผมก็เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ